สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ปี 2568 ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ ก็สำหรับในเดือนมกราคมนะคะ เดือนแรกของปี 2568 นั้นนับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ทิศทางของดวงดาวโดยส่วนใหญ่จะโคจรเกื้อหนุนชาวเมษมากกว่าใครค่ะ แต่ว่าในหลายคนเนาะชาวเมษคุณอาจจะมีความรู้สึกนะคะว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้มันดูช้า มันดูเรื่อยๆไม่ค่อยทันใจ นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวอังคาร ดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรถอยหลังอยู่ค่ะและตรงนี้นะคะมันก็อาจจะทำให้ชาวเมษหลายคนเหมือนกัน คุณจะขาดความกระตือรือร้น ขาดกำลังใจ และในบางท่านนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความห่วง จะมีความกังวลใจ ในเรื่องของที่อยู่อาศัย ห่วงบ้าน ห่วงครอบครัวมากเป็นพิเศษนะคะ และดาวอีกหนึ่งดวงชาวเมษที่ยังโคจรถอยหลังนั้น ก็จะเป็นดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งการเงินของคุณ ก็เลยอาจจะทำให้หลายคนเลยเนาะชาวเมษเงินทองของคุณนะคะ ค่อนข้างจะร่อยหรอไปกับช่วงเทศกาลปีใหม่ ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาและนี่ก็จะเป็นข้อเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวเมษทั้งหลายในช่วงระยะนี้นะคะ และก็ในวันที่ 2 มกราคมค่ะ ดาวพุธจะย้ายออกจากตำแหน่งมรณะในดวงชะตา จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะ ภพเรือนแห่งความสมหวัง ความสำเร็จก็นับว่าเมื่อเปิดต้นปีมานะคะ เจ้าชะตานั้นก็จะมีลาภมีผล จะมีความโชคดีจากการเจรจาการสื่อสารหรือเราจะแปลว่าคำพูดคำจาของคุณจากนี้ต่อไป จะไม่ทำให้วงแตกอีกแล้วนะคะ เจ้าชะตาจะพูดจาเป็นงานเป็นการ จะมีสาระมากขึ้น ในวันที่ 14 มกราคมนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร จึงส่งผลดีนะคะ เกี่ยวกับการที่คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆใครที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจใดๆ ก็ถือว่าหลังวันที่ 14 มกราคมเป็นต้นไป จะเป็นจังหวะเวลาที่ดวงดาวจะหนุนส่งให้คุณนั้นจะมีความสมหวังจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นหลายคนนะคะก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีที่คุณนั้นจะมีลาภมีผลทางการงานเข้ามาในคนที่เป็นเจ้านายนะคะก็มีโอกาสจะได้ลูกน้องเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระการงานของคุณก็ได้20 มกราคมนะคะดาวพุธก็จะย้ายตามดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในราศีมังกรอีกหนึ่งดวงก็นับว่าในช่วงปลายเดือนมกราคมนั้นเนาะชาวเมษคุณมีดวงจะได้เดินทางหรือจะต้องไปพบปะพบเจอกับลูกค้าจะต้องเจรจาพูดคุยนะคะในประเด็นเกี่ยวกับการงานธุรกิจมากขึ้น 25 มกราคมค่ะดาวอังคารดาวประจำตัวจะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีมิถุนอีกครั้งนะคะส่งผลให้ชาวเมษหลายคนค่ะคุณมีโอกาสจะได้เจอกับเพื่อนเก่าจะได้พบเจอกับคนที่คุณรู้จักมักคุ้นหรืออาจจะได้ถอยหลังกลับไปนะคะหรือฟื้นโปรเจกต์โครงการที่มันล่าช้าชะลอตัวไปก่อนหน้านี้เนาะกลับมาปัดฝุ่นทำกันใหม่และสำหรับดาวศุกร์กับดาวพระเกตุนั้นนะคะก็จะย้ายราศีกันในช่วงสิ้นเดือนมกราคมดังนั้นค่ะในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีกุมนั้นจะมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราชในตำแหน่งลาภะจึงนับว่าจะช่วยหนุนส่งโชคหนุนส่งลาภส่งโอกาสทางการเงินนะคะให้เกิดกับชาวเมษไปเกือบตลอดทั้งเดือนมกราคมเลยนะคะและก็โดยภาพรวมแล้วนะคะเปิดปีใหม่นี้มานะคะก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างจะเป็นใจกับเจ้าชะตาจะโดดเด่นดวงดีนะคะในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินนะคะรายได้ธุรกิจการค้าของคุณจะมีกำไรนะคะทำอะไรก็สำเร็จเนื่องจากดาวศุกร์นะคะจะโคจรเป็นลาภะกับดวงชะตาอย่างไรก็ตามนะคะว่าอย่าลืมว่านอกจากดาวศุกร์แล้วจะมีดาวเสาร์โคจรในลาภะเช่นกันนะคะนั่นก็แปลว่าเงินทองลาภผลของคุณมักจะมาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ในด้านการงานดาวเสาร์ที่ยังโคจรเดินหน้าได้นั้นนะคะก็จะเป็นสิ่งที่การันตีค่ะว่าสิ่งใดก็ตามที่ชาวเมษได้ลงมือสร้างทำจะมีความสำเร็จรอคุณอยู่เสมอเอาเป็นว่าสำหรับคนที่ขยันนะคะคนที่ทำงานหนักมาจากปีที่แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับการโปรโมทให้ก้าวสู่ตำแหน่งใหม่ที่ดีมากขึ้นหรือสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนงานนะคะในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีทั้งจากงานสายเก่าหรือว่างานสายใหม่เป็นไปได้ค่ะว่าบริษัทเก่าที่เคยทำอยู่อาจจะเรียกตัวคุณกลับไป หรือว่าตัวคุณนั้นนะคะก็อาจจะได้ลอง challenge ตัวเองไปทำในสิ่งที่แตกต่างนะคะไปทดลองทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะส่วนคนที่ค้าขายนะคะคนที่ทำธุรกิจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะได้กอบโกยนะคะในเรื่องของผลประโยชน์ทางการค้าเนื่องจากดาวศุกร์นะคะจะเข้ามาโคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งโชคลาภส่วนดาวพุธก็จะโคจรอยู่ในตำแหน่งการงานจึงนะว่าคำพูดคำจาการเจรจาสื่อสารนะคะจะเป็นช่องทางที่ทำให้ธุรกิจกิจการของคุณจะมีความโดดเด่นมากกว่าใครนะคะชาวเมษหลายคนในช่วงนี้คุณจะได้ดีเพราะปากจะมีลาภเพราะปากกันด้วยนะคะทำให้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เซ็นสัญญานะคะจะได้ฐานลูกค้าหน้าใหม่มกราคมนะคะก็จะเป็นช่วงที่ดวงการงานของชาวเมษจะอยู่ในจุดที่ก้าวหน้าขยับขยายอย่างเห็นเด่นชัดและก็พอในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะตัวของคุณอาจจะต้องเดินทางติดต่อประสานงานจะต้องนำเสนอโครงการโปรเจกต์นะคะมากกว่าในช่วงเวลาปกตินะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก็เอาละค่ะชาวเมษคะก็ต้องบอกก่อนเนาะว่าดวงการเงินของคุณในช่วงประมาณสัปดาห์แรกของปีนี้จะมีบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความฟุ่มเฟือยนะคะบางทีคุณก็จะต้องใช้จ่ายเงินทองที่เยอะกว่าปกตินะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่มีอีเวนต์มีงานเทศกาลนะคะบางท่านก็จะต้องเดินทางกลับบ้านจะต้องซื้อของขวัญของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งก็จะทำให้หลายๆคนนะคะเงินในกระเป๋าของคุณจะช็อตกันอยู่พอสมควรนะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วคุณก็จะตั้งหลักตั้งตัวได้มากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะถือว่าผ่านกลางเดือนไปแล้วตัวของคุณก็จะกลับมาโฟกัสนะคะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาเงินมากขึ้นนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะชาวเมษสำหรับในมุมมองของแม่หมอเนาะก็ยังจะยกให้คุณนั้นเป็นลัคนาราศีเนาะที่ดวงการเงินโชคลาภจะติดอันดับราศีที่มีความโดดเด่นมากกว่าใครประจำเดือนมกราคมนี้นะคะเนื่องจากดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรเป็นอุจจาวิราชโยกหลังลัคนาเกิดก็ย่อมจะหนุนส่งให้เจ้าชะตานะคะมีเกณฑ์เกี่ยวกับความสำเร็จเนาะในเรื่องของเงินทองและก็ผลประโยชน์เอาล่ะหลายคนเรียกว่าคุณนั้นจะได้เงินก้อนโตจากการทำธุรกิจจะได้เงินจากการทำงานก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าในหลายคนนะคะคุณจะโชคดีจะมีลาภผลจากความรักความเสน่หามีโอกาสที่จะได้เงินทองของมีค่านะคะจากคนรักจากแฟนหรือว่าบางทีผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาจะช่วยเหลือ support จะให้ความเมตตากับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์สำหรับดาวศุกร์ค่ะดาวคู่ครองดาวความรักของคุณจะโคจรโยกหลังในตำแหน่งลาภะดังนั้นก็แปลว่าทิศทางความรักของคุณจะอยู่ในจุดที่ดีมากกว่าเสียหายใครที่ยังโสดนะคะก็ถือว่ามกราคมนี้คุณก็ยังมีโอกาสนะคะจะได้พบคู่เจอคู่เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางจากการเข้าสังคมหรือบางทีนะคะการที่ได้ไปทำงานร่วมกันก็จะทำให้คุณนั้นได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะระยะนี้ถือว่าคนรักคู่ครองจะนำพาโชคทางการงานและการเงินมาให้กับคุณในบางคนนะคะแฟนจะเปย์หนักจะเอาอกเอาใจจะให้เงินลงทุนนะคะจะเป็นสปอนเซอร์ให้นะคะในสิ่งที่คุณนั้นต้องการก็ได้หรือบางครั้งบางคราวเป็นไปได้นะคะว่าในช่วงนี้จะมีกิจกรรมให้ทำร่วมกันนะคะเช่นอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวจะไปต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยกันก็ได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับคู่ดาวศุกร์ดาวเสาร์นั้นจะเป็นคู่ดาวเสี้ยนศัตรูแปลว่าคุณจะมีความสุขก็เพราะความรักคุณจะเศร้าก็เพราะความรักเช่นกันถือว่าในหลายคู่ก็อาจจะเกิดความไม่พอใจในตัวของอีกฝ่ายอยู่บ้างนะคะจะมีความรำคาญใจแต่มันก็จะเป็นเหตุการณ์ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็พอดาวประจำตัวโคจรถอยหลังเนาะชาวเมษมีโอกาสเหมือนกันค่ะที่คุณนั้นจะเป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะคะบางทีก็จะลืมของลืมมือถือลืมกระเป๋าสตางค์นะคะไว้ตรงนั้นตรงนี้อยู่บ่อยๆและสำหรับใครนะคะที่คุณเป็นสายกินเลี้ยงสายเฮฮาปาร์ตี้สายสังสรรค์นะคะมกราคมนี้คุณจะต้องระวังนะคะในเรื่องของการเดินทางในช่วงกลางคืนด้วยนะคะเอาเป็นว่าถ้าเมาก็ไม่ขับเนาะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะ สำหรับในวันที่อารมณ์ไม่ดีมีคนทำให้ต้องอารมณ์เสียจะได้แก่วันที่ 5 6 18 19 20 23 24 และวันที่ 25 มกราคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่3เหรียญ1คทาและ7ดาบ ก็เอาละค่ะชาวเมษคะสำหรับไพ่3เหรียญนะคะที่เข้ามาเป็นใบแรกของเดือนนี้เนาะก็เป็นไปได้ค่ะว่าในระยะนี้ตัวของคุณนั้นนะคะจะต้องไปนู่นมานี่บ่อยมากขึ้นมีโอกาสจะได้เดินทางทั้งใกล้และไกลหรือว่ามีแนวโน้มที่คุณนั้นจะได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนค่อนข้างเยอะนะคะเอาล่ะในบางคนคุณอาจจะได้ไปพบปะญาติพี่น้องนะคะไปสังสรรค์กับเพื่อนจะมีกิจกรรมให้คุณต้องทำอยู่ตลอดจนถือว่าช่วงนี้นะคะชาวเมษก็จะอีเวนต์เยอะจนคุณนั้นจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะคะและก็ไพ่ใบที่2ใบต่อมาจะเป็นไพ่1คทาค่ะและถึงแม้ว่าคุณจะฮอตแค่ไหนจะต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายอย่างไรก็ตามแต่ว่าตัวของชาวเมษนะคะก็จะมีแรงบันดาลใจจะมีไอเดียที่สร้างสรรค์และสำหรับ1คทานั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีโชคดีๆเข้ามานะคะจะมีโอกาสที่ดีเนาะในเรื่องของการงานการประกอบสัมมาอาชีพและก็ยังจะส่งผลที่ดีนะคะเกี่ยวกับการเงินและรายได้หลายคนก็จะมีโชคมีลาภมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณนั้นได้รับจับต้องส่วนไพ่ใบสุดท้ายประจำเดือนนี้เนาะก็จะเป็นไพ่7ดาบค่ะแน่นอนนะคะว่าชาวเมษนั้นก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจอยู่เหมือนกันเป็นไปได้ค่ะเวลาที่คุณนั้นต้องไปเจอกับผู้คนที่เยอะๆมันก็จะมีทั้งคนที่ดีคนที่เมตตาเราขณะเดียวกันมันก็จะมีคนที่เห็นแก่ตัวนะคะจ้องจะเข้ามาเอารัดเอาเปรียบด้วยยังไงค่ะชาวเมษช่วงนี้ไปไหนมาไหนระวังของจะหายนะคะระวังจะถูกล้วงกระเป๋ากันด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดยังไงล็อกประตูบ้านให้แน่นหนานะคะพยายามติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เนาะเพราะว่ามีโอกาสที่โจรจะยกเขาขโมยจะขึ้นบ้านคุณเอาก็ได้ประมาณนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีมีกำลังทรัพย์นะคะก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks นะคะหรือว่าจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแนะนำติชมแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ